จีนเขากำลังจะนำ ThaiFight หรือมวยไทยของเราไปเปิดที่ประเทศจีน ไม่ใช่เฉพาะกรุงปักกิ่งนะครับ เขาจะไป ทั้งประเทศเลย
เราจะขยายไปที่เมืองจีน สร้างยิมประมาณ10,000แห่งบางคนบอกเฮ้ยจะเป็นไปได้ไงวะ
หมื่นแห่ง เป็นไปได้ยังไงหมื่นแห่ง
10,000แห่งในเมืองจีนภายใน 5 ปี
นั่นสิครับ
那这样呢，不但可以把中泰的友谊更加巩固，同时可以为两地的两国的人民塑造更多的一些英雄。
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ DB ซัวเถาวันนี้เราพาท่านออกมานอกสถานที่นะครับ งานนี้เป็นงานใหญ่ระดับโลก ซึ่ง ประสานงานโดยสภาหอการค้าไทยนะครับ โดยคุณเชาชัยเจียมวิจิตรนะครับ งานนี้ที่ผมพาท่านมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็คืองานไทยไฟท์หลวงปู่ทวด นะครับ เป็นการชิงแชมป์ มวยไทยคาดเชือกไทยไฟท์ชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระราชินีนะครับไฮไลท์สำคัญของงานนี้เนี่ยนอกจากเป็นการชิงแชมป์มวยไทยไทยไฟท์ซึ่งเป็นรายการใหญ่ของบ้านเราแล้วเนี่ยยังมีจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คืองานนี้เป็นงานเปิดตัว partner จากเมืองจีนครับคือใครครับ คือมิสเตอร์วิลเลียมอูซึ่งอีกสักพักเนี่ยทางรายการ DB ซัวเถาของเราก็ได้รับเกียรติจากทาง ผู้จัดให้เข้าสัมภาษณ์ทั้งคุณวิลเลียมอูเอง ซึ่งท่านก็เป็นประธานบริษัท United Vansen Sport Management จากกรุงปักกิ่งนะครับ นอกจากทาง partner คือคุณวิลเลียมอูแล้วเนี่ยก็จะสัมภาษณ์ทางผู้จัดไทยไฟท์นะครับ เจ้าของรายการก็คือคุณนพรวาทิน โดยทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นได้ผ่านการประสานงานจากคุณชาวชัยเจียมวิจิตรจากสภาหอการค้าไทยนะครับ งานนี้เนี่ย จีนเขากำลังจะนำไทยไฟท์หรือมวยไทยของเราไปเปิดที่ประเทศจีน ไม่ใช่เฉพาะกรุงปักกิ่งนะครับ เขาจะ ไป ทั้งประเทศเลย ซึ่ง business model ยังไงเดี๋ยวเอาไว้ท่านลองฟังจากปากของคุณวิลเลียมอูเองว่าไทยไฟท์จะไปเมืองจีนได้อย่างไร อันนี้สำคัญมากนะฮะ เพราะเป็นการนำซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไปต่างแดน เป็นรายการใหญ่ครั้งแรก แต่เดิมทีเนี่ยอย่างที่เราทราบกันเนี่ยรายการ ซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆ ที่เรานำไปต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมวยไทยเอ่ยอาหารไทยเอ่ยนวดไทยเอ่ยผลไม้ไทยเอ่ยก็เป็นการไปแบบไม่ได้เต็มรูปแบบอย่างนี้ อันนี้เป็นธุรกิจใหญ่กับธุรกิจใหญ่จับมือกันโปรโมทรายการไทยไฟท์นะครับ งานนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ก่อนรายการจะเริ่มในวันนี้ ขอเชิญท่านชมบรรยากาศโดยรอบๆนะดูว่างานนี้จัดกันยิ่งใหญ่ขนาดไหนที่วัดหลวงปู่ทวดพระนครศรีอยุธยานะฮะ อีกสักครู่ผมจะนำท่านไปฟังจากปาก partner จากเมืองจีนคือคุณวิลเลียมอูเอง และเจ้าของรายการ ThaiFight จากเมืองไทย แล้วก็ทางผู้ประสานคือสภาหอคุณชาวชัยเจมส์วิจิตรนะครับ
ด้วยต่างหากนะ
ติดตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะนำท่านไปพบกับทั้ง 3 ท่านกัน ครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านนพรวาทินนะครับ ประธานจัดงานไทยไฟท์วันนี้ยิ่งใหญ่มาก ทีนี้ผมอยากจะขออนุญาตครับสอบถามท่านนพรวาทินหรือพี่มดนะฮะว่างานไทยไฟท์ตอนนี้เราจะไปเมืองจีนละแต่เราพี่ไปร่วมมือกับทางจีนได้ไงครับ
จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณคุณชาวชัยนะครับ กับคุณฉัตรชัยนะครับ จริงๆแล้วที่กรุณาติดต่อมาให้นำไทยไฟท์ไปสู่ประเทศจีน โดยความร่วมมือกับสภาหอการค้าไทยจีนตอนใต้ ผมรู้สึกดีมากเลยนะครับ
นะครับพี่น้องครับ
ครับ
ผมเรียนจริงๆแล้ว
ขอเชิญนะครับทุกท่านครับ
ครับ
ผมเป็นคนชอบ
เชิญทุกท่านเข้าสู่ภายในสนามนะครับ
เรื่องของตะวันออก
ครับ
เรามองภาพว่า
พี่น้องที่อยู่ข้างนอกนะครับตอนนี้เราเปิดโอกาสให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่
ตะวันออกยังไงเราก็ต้องเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในเรื่องของการต่อสู้
ครับพี่
ภายในสนามนะครับ
แล้วเราประกอบกับว่าเราได้จีนมาร่วมมือกับเราซึ่งจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงแข็งแกร่งมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนเขาเยอะมาก
ครับ
ผมก็อยากจะเข้าไป
ด้านในยังมี
ครับ
สอนเรื่องการต่อสู้
ที่ว่างนะครับ
ครับ
พี่น้องที่อยู่ด้านนอกไม่มีบัตรก็สามารถเข้าสนามได้นะครับ
เอาการผสมผสานวัฒนธรรมระหว่างไทยจีนมาร่วมกัน
ครับ
ขอเชิญทุกท่าน
มันก็เป็นสิ่งมันเป็นก็ถือโอกาสที่ดี
ครับ
ที่คุณอ้อกับคุณฉัตรติดต่อมาก็เลยนี่เลยเป็นจุดเริ่มของการที่ผมได้เข้าไปจีนครับ
ครับคือทาง partner เนี่ยคุณวิลเลียมอูเนี่ยที่มาจากปักกิ่งเนี่ย เป็นทางสภาหอการค้า พี่ฉัตรกับพี่ออกติดต่อมาถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเผอิญ
อ๋อ
ผมเรียนนะครับว่าเวลาเราไปทำงานที่ต่างประเทศ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเจอตัวจริง
ครับ
ผมทำไทยไฟท์มาประมาณ 14 ปี
ครับ
เราเจอโปรโมเตอร์มาหลายคน
ครับ
เราเจอบริษัทมาหลายบริษัทแต่เราโชคดีมากที่สภาหอการค้านำ
ครับ
UVS
ครับ
ของคุณวิลเลียม มาเจอกับผม
อ๋อ
แล้วเขาผ่านการทำงานเรื่อง Sport Entertainment มาจัดกีฬาการแข่งขัน AC มิลานจัด NBA มาอะไรมา
ครับ ครับ ครับ
มันเหมาะฮะมันเจอโอกาสที่ดีแล้วเราไปเจอคนที่ใช่
ครับ ครับ
มันก็เลยสามารถที่จะดีลกันได้ทำให้มันมาลงตัว แล้วเวลา vision เราก็เหมือนกัน เราก็มีนโยบายเดียวกันนะเราก็อยากจะบ่งบอกถึงเรื่องความวัฒนธรรมไทยไทยจีน นี่คือประเด็นหลักของเราจริงๆ
โอ้พี่คาดหวังอะไรกับการจับมือ กับเมืองจีนนะตอนเนี้ย
จริงๆแล้ว ผมไปเมืองจีนมาต่อยมาหลายครั้งนะครับ
ครับ
ต่อยเมืองจีนมาสามสี่ไฟต์แต่ไฟต์เนี่ย
ครับ ครับ
ผมรู้สึกดีมากเลยครับ
อ่า
ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราเจอคนที่ใช่
ครับ
ด้วยแผนงานเขาเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยครับ
ครับ
เขาเป็นจีนอเมริกันด้วย
อ่า
พูดแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ
โอ้พูดภาษาอังกฤษเก่ง
อย่างเดียวเก่งคล่องแคล่ว
ครับ
มามองเรื่อง vision เนี่ยมองเรื่อง อินสตาแกรมเรื่อง Facebook เรื่องการโปรโมชั่นในทางด้านของออนไลน์เป็นหลัก
ครับ
อันนี้สิ่งที่ผมชอบมากเลยครับการโปรโมชั่นในทางออนไลน์แล้วคิดดูดิครับ
โอ้
คนจีนมีประมาณเกือบ 1,500
พันล้าน 1,400 ล้าน
โอ้โหตายเลย
โอ้
เราออนไลน์ออกไปเราเห็นอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่า ผมมาถูกทางกับคนรุ่นใหม่
โอ้
ทีมงานพยายาม
แต่ว่าผมก็ยังยึดเรื่อง
ให้พี่น้องเข้าโซนนะครับ
ความเป็นรากเหง้าของ
ขยายโซนต่อไปนะครับ
วัฒนธรรมนะผมใช้
ถ้าเต็มแล้วขยายโซนต่อไปครับ
นโยบายชื่อ ไทยสปิริต
อ่าไทยสปิริต
ผมใช้ ใช่ครับ
จิตวิญญาณไทย
ใช่ครับแล้วคนไทยเท่านั้นที่ทำได้ดีที่สุด
โอ้มันเป็นยังไงพี่ โอ้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยอาหารไทย วัฒนธรรมไทยผ้าไทย ภาพยนตร์ไทย
มันอยู่ในสายเลือด
อยู่ในสายเลือด
โอ้โห
มันเป็นคำว่าไทย เพราะฉะนั้น คนชาติอื่นมันจะทำดีกว่าเราได้ยังไงถูกไหมครับ
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นผมเลยใช้คำว่าไทยสปิริตมันคือจิตวิญญาณของคนไทยเขาจะทำยังไงก็แล้วแต่
ครับ ครับ
สมมติว่าเขาทำต้มยำกุ้งเขาทำยังไงอ่ะความรู้สึกความอร่อย
ครับ
ความเข้าถึงรสชาติอ่ะยังไงผมก็เรียนแล้วนะครับว่ามันสู้คนไทย
ครับ
ทีมงานนะครับบริหาร
ไม่ได้
แน่นอนครับ
จัดการ
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่บ่งบอกของความเป็นไทยผมถือว่าคนไทยเท่านั้นต้องทำ
ผู้ชมที่รออยู่นะพยายามหาที่นั่งให้พี่นัทครับสวัสดีครับพี่นัท
ได้ดีที่สุด
แฟนพันธุ์แท้สวัสดี
ครับ
เนี่ยครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็ขอฝากพี่นพพรวาทิน
ขอเชิญทุกท่านนะครับ
ช่วยนำพา
เข้าสู่ภายในสนามนะครับทีมงานหาที่นั่งให้ผู้ชมนะครับที่นั่งทุกที่นะครับดีที่สุดในการชมไทยไฟท์นะครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ของไทย คือมวยไทยของเราไปสู่เมืองจีน และไปสู่ระดับโลก ต่อไป
ตอนนี้ผู้ชมด้านนอกก็เริ่ม
ขอบคุณมากครับพี่วันนี้
ครับผมโอ้ที่เป็นเกียรติครับ
ครับขอบคุณมาก
ขึ้นนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สู่
今天我们有贵宾从北京来，名字叫吴恩言先生，他是北京合力万盛体育管理有限公司，很大的公司在中国的。
是的。
吴先生呢，他跟 ThaiFight 啊，要想来泰国做那个合作伙伴，把 ThaiFight 去中国发展。第一个问题呢，我想问您一下啊，为什么你有感兴趣，对泰拳有感兴趣？
首先非常感谢主持人来介绍我。我是来自北京合力万盛的吴文言。
啊
这次和 ThaiFight 的合作，我们是基于几点的考量，一个是中泰多年的友谊，
啊，
亲如一家人。
对
那此外，我们有非常多的共同的文化和历史。
啊对
那泰拳呢，又作为泰国的国宝啊，非常有
啊
传统的一项武术。
对。
中国呢又是华夏武术的一个发源地，所以在武术方面，我们都有非常多的共同点。
嗯。啊，对。
在泰国，我们也此次接受邀请来参观我们的最后的决赛，有很多的收获。
嗯。
作为中泰友谊的桥梁，我们也希望把泰国的泰拳引入到中国，
嗯。
作为中泰文化和体育交流的最重要的一个项目。
嗯。
那这样呢，不但可以把中泰的友谊更加巩固，同时可以为两地的两国的人民塑造更多的一些英雄，
嗯，好。
还有就是为中泰两国的经济、商贸和旅游提供桥梁。
啊。ทีนี้คุณชัดชัยเริ่มแรกเนี่ยขออนุญาตแนะนำนิดนึงว่าทางหอการค้าเนี่ยไปเกี่ยวข้องตรงนี้ได้ยังไงฮะ
ครับผม ก็จริงๆจากนโยบายของการทำงานคณะเราที่ได้รับมานะครับซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลก็คือในเรื่องของไทยซอฟต์พาวเวอร์แต่จริงๆทางเราอยากจะเรียกว่าไทยสปิริต
ครับ
คือวิญญาณความเป็นไทยที่เราจะนำไปสู่สากลนะครับโดยในคณะเราตอนแรกก็ดูศักยภาพก่อนว่าทางประเทศไทยในเรื่องของมวยไทยหรือศิลปะการต่อสู้เนี่ยค่ายไหนที่น่าจะมี potential ในการที่บุกตลาดโลกได้ ผมก็เห็นว่าทางไทยไฟท์นะครับซึ่งเราก็มีความคุ้นเคยกับประธานไทยไฟท์คือคุณนพพรวาทิน หรือดร.นพพรวาทินเนี่ยนะครับ
อืม
เราเรียกว่าพี่มด
ครับ
นะครับพี่มดเองนี่ก็มีความเชี่ยวชาญทั้งในอุตสาหกรรมบันเทิงหนังนะครับรวมทั้งในเรื่องของมวยซึ่งทำมา30 กว่าปีและสร้างแบรนด์ไทยไฟท์มากว่า12 ปี
โอ้ประสบการณ์ยาวนาน
ครับผมก็เห็นว่ามีศักยภาพและมีความมุ่งมั่นว่าจะนำมวยไทย ซึ่งเป็นมวยไทยแท้ๆนะครับไม่ใช่เป็นคิกบ็อกซิ่งหรือเป็นศิลปะการต่อสู้แบบอย่างอื่น
ครับ
นะครับที่เขาดัดแปลงออกไปของเราเป็น
อ่า
real มวยไทยเป็น original มวยไทย
เจ้าตำรับ
ใช่ครับเป็นศิลปะมวยไทยเดิมแท้ๆมีการไหว้ครูนะครับมีศิลปะแม่ไม้มวยไทยหมัดเท้าเข่าศอกอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งเราจะเอาศิลปะการต่อสู้ตรงเนี้ยไป สู่ต่างประเทศเราเห็นว่าไทยไฟท์มีศักยภาพที่สุดและมีความเป็นไทยมากที่สุด
ครับ ครับ
นะครับตามนโยบายของเราพอเราได้คุยกับพี่มดนะครับดร.นพพรวาทินตรงกันแล้วคราวนี้ผมก็หา partner ที่จีนในการหา partner ที่จีนเนื่องจากเราก็มี connection อยู่หลายมณฑลนะครับเราก็ไปคุยหลายมณฑลนะครับตั้งแต่ทาง เฉิงตูมณฑลเสฉวนนะทางยุนนานเมืองคุนหมิงยันไปถึงนู่นนะครับกวางตุ้งเซินเจิ้น
ครับ
ตั้งแต่ตะวันออกนะครับยันตะวันตกเนี่ยเราก็มาเจอ partner คนหนึ่งแล้วก็เชื่อมให้เราไปถึงผู้บริหารนะครับประธานของบริษัทบริหารการกีฬาอันดับต้นๆของจีนคือบริษัท UVS ก็คือ
UVS
United ว่านเซินครับ
ว่านเซิง ครับ
Sport Management ซึ่งเป็นบริษัทที่ มีส่วนร่วมในการทำโอลิมปิกปี 2008 ได้อย่างงดงามประสบความสำเร็จแล้วก็
โอ้โห
มีการนำกีฬาอย่างเช่นฟุตบอลลีกทั้งไม่ว่าจะเป็นอิตาลีสเปนนะครับเข้าเยอรมันเนี่ยเข้าไปสู่จีนนะครับเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ NBA ที่ทำให้บาสเกตบอลเข้าไปฮิตในเมืองจีนนะสร้างนักกีฬาดังอย่างเยาครับอย่างเหยาหมิงขึ้นมาได้นะครับก็เห็นว่าบริษัทเนี่ยนะครับเขามีความเชี่ยวชาญมากในเรื่องของการบริหารการกีฬา
NBA ครับ
แล้วก็มีความสนใจในมวยไทยด้วยที่สำคัญ
โอ้โห
แล้วเขาเห็นว่ามวยไทยมีอนาคตมากนะครับเขามีวิสัยทัศน์ตรงกับเรา พอคุยกันมันคลิกแป๊บเดียวครับ คนเราพอแบบมันคลิกกันก็ปุ๊บคุยกันไม่นานเรา video call คุยประมาณ2รอบ นะครับ หลังจากนั้นผมไปที่กวางโจว
ครับ
นะครับมณฑลกวางตุ้ง พอดีทางกงสุลใหญ่ท่านจะจัดงานวันชาติ
อ่า
ไทยนะครับ
ครับ
พอดีก็อยากได้อะไรที่เป็นมีความเป็นไทย ไปที่นั่น ผมก็เลยเสนอว่าเอา ThaiFight ไปเปิดตัวที่นั่นนะครับ
อ่า
ก็เลยได้นำ ThaiFight ไปเปิดตัวในงานวันชาติ ซึ่งมีทูตานุทูตประมาณ 60 ประเทศนะครับกงสุลใหญ่ประมาณ
ครับ
60 ประเทศมาร่วมในวันนั้นด้วย
ครับ
เราได้มีการวางแผนหลายอย่างที่
ครับ
ในเรื่องของการที่จะขยายไปที่จีนเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างเช่นที่ข่าวออกมาบอกว่าเราจะขยายไปที่เมืองจีน
อืม
สร้างยิมประมาณ10,000 แห่งบางคนบอกเฮ้ยจะเป็นไปได้ไงวะ
หมื่นแห่ง เป็นไปได้ยังไงหมื่นแห่ง
10,000 แห่งในเมืองจีนภายใน 5 ปีเป็น10,000
นั่นสิครับ ครับ
แห่งเลยนะไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นนะ
แต่เป็นไปได้เพราะ
เป็นไปได้ เพราะว่ามันมีวิธีการมีกลไกนะครับ เพราะว่า เราเจอบริษัทที่ใช่นะครับ มีวิสัยทัศน์ มี connection ที่ดี มีความรู้ นะครับ ในการที่จะบริหารการกีฬาให้ประสบความสำเร็จทำให้มวยไทยเนี่ย เป็นที่นิยมเหมือนกับอะไรครับ เหมือนกีฬาต่อสู้ของญี่ปุ่นเช่นยูโด3 ปีแรกเราจะเน้นการสร้างบุคลากร
ความเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี
สร้างบุคลากรเป็น
โดยพร้อมเพรียงครับ
เป็นหลัก
หลักก่อน
นะครับ
เขาก็จะเป็นโค้ชเป็นครูต่อไปที่จะไปสอนในเมืองจีนที่
ครับตอนนี้ก็
ใช่ในยิมต่างๆ
ว่า
ได้เวลานะครับ
ไปสร้างยิมตัวเองไปในฟิตเนสต่างๆ
ขอเชิญนะครับทุกท่านเข้าสู่ภายในสนามนะครับทำการเปิดประตูนับตั้งแต่ตอนนี้นะครับ
แล้วคนเหล่านี้ก็จะสร้างนักมวย ที่มาร่วมในลีกต่างๆของ
ครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
ไทยไฟท์ ในเมืองจีนครับผม
โอเค ครับก็แต่ในระยะแรกอาจจะต้องเอาครูมวยไทยอดีตนักมวยไปก่อนไปสอน
แน่นอนตอนนี้เราวางแผนอยู่แล้ว เราจะเอาครูมวยไทยของไทยไฟท์เนี่ย
ครับ
ไปร่วมมือกับมหาลัยปักกิ่งเลยเอาหลักสูตรของเราไปปรับให้เรียบร้อย
ครับ อ่า
แล้วก็ส่งครูของเราเนี่ยไปสอนไป train
ครับ
นะครับ แล้วตรงนั้นน่ะจะเป็นจุดที่จะกระจายออกไป
โอเค
เรื่อยๆนะครับ หมื่นคน3 ปีไม่ยากเลยพี่
ครับ
นะครับ แล้วก็พอครบ5 ปีมีหลายหมื่นสร้างหมื่นยิมมันแป๊บเดียวพี่
ครับ
ปรึบ เพราะฉะนั้นเป็นวิสัยทัศน์ที่
ขอเชิญทุกท่าน
โอ
ใครฟังแล้ว
นะครับ
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
เข้าสู่ภายสนามนะครับวันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ไปต้องไปก่อสร้างเหรอไม่ใช่ มันสำคัญที่ซอฟต์แวร์
มีพิธีการด้านใน
เดี๋ยวฮาร์ดแวร์มันเกิดเองอะพี่
อ๋อต้องทำซอฟต์แวร์
ถ้ามีครูมี
เยอะ
ได้ก่อน
นักเรียนเดี๋ยวทุกอย่างยิมมันเกิด
นะครับก็เลยใช้เวลา
ยิมมันเกิดเอง
เองอะ ถูก
อ่า
เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดจากคนไม่ได้เกิดที่สถานที่
นานนิดนึงนะครับ ต้อนรับทุกท่านสู่
ถูกครับ
เราไม่ได้ไปก่อสร้าง
คู่
ดังนั้นบางทีคนบางคน
ไปสร้างสถานที่ไม่มี
ความ
ฟังแล้ว
คนก็ล้าง
ก็ล้างสำคัญที่ตรงนี้ที่หัวใจ Key of Success ของไทยไฟท์ในจีนนะครับก็คืออยู่ตรงนี้ครับผม
ครับ ครับ ครับ
อันนี้
ครับ
คู่ที่หนึ่ง
โอเค
สปิริต
วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านชัดชัยเล่งยี่มากนะครับที่มาให้ความกระจ่างเรื่องของบทบาทสภาหอการค้า
โอเคไหมพี่ อันนี้แล้วก็ไม่มีแพ้ สปิริต
ที่จับคู่ไทยไฟท์กับทางมิสเตอร์วิลเลียมอูจะไปเมืองจีนยังไงแล้วเราจะนำ
ใช้สปิริตผิวไหนอาจารย์เดี๋ยวเราให้แน
ความคืบหน้ามา แจ้งต่อท่านผู้ชมรายการของเราในลำดับต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับท่าน
สวัสดีครับ ไทยไฟ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปจากช่อง DB MOVE นะคะ